วันนี้ครับคู่ต่อสู้ที่คุณควรจะโฟกัสที่สุดไม่ใช่คู่แข่งคุณ คู่ต่อสู้ที่คุณจะต้องไปแข่งด้วยไม่ใช่ใครที่ไหนไม่ใช่คนอื่นแต่เป็นตัวคุณเมื่อวานนี้
Above Vision กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาดิฉันปัดรุ่งสาโรจน์
ณัฐ ธงชัย จันทเขตครับ
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเรามีโอกาสสัมภาษณ์บุคคลท่านหนึ่งไป ต้องบอกว่าวันนี้เป็นอีกท่านหนึ่งที่มาจากค่ายเดียวกัน เป็นเจ้าของฉายา CEO คู่แฝดผู้บริหารหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง แต่ว่าท่านนี้เนี่ยเก่งกาจในเรื่องของการวางระบบการฝึกอบรมด้วยวัยเพียง 26 ปีเท่านั้น อย่ารอช้าค่ะ ขอต้อนรับคุณแม็กณพวิทย์ สัตย์เพริศพราย ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดบริษัท Happy MPM จำกัด สวัสดีค่ะคุณแม็ก
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยธุรกิจเครือข่ายเนี่ยต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่มีความพิเศษแล้วก็แตกต่างมากกว่าธุรกิจอื่น ก็คือต้องเจอคนเยอะมากเลย เป็นธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยคนว่าง่ายๆ ทีนี้เนี่ยคุณแม็กเนี่ยมีกลยุทธ์เทคนิคในการบริหารคนยังไงบ้าง
ครับ
เพราะว่าแต่ละคนมีความแตกต่างกันเยอะมาก
ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำงานกับผู้คนแน่นอนว่าถ้างานที่ได้ชื่อว่าทำงานกับผู้คนเนี่ยสิ่งที่จะตามมานั้นมันคือความยากมันต้องใช้ skill ที่ค่อนข้างใส่ใจกับมันนิดนึงนะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของ connection ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เราจะ connect กับเขาเสมอคือผมยึดอยู่นโยบายหนึ่งคือเมื่อไหร่ที่เราเริ่มที่จะ disconnect กับเขากับผู้คนเนี่ยมันทำให้เขายิ่งมีการหลุดการเชื่อมโยงกับเราไปทีนี้คนคนหนึ่งเนี่ยครับเมื่อไหร่ที่เขามีการหลุดการเชื่อมโยงไปเนี่ยเขาก็จะไปอยู่ในสภาวะของทุกข์คนที่ทำงานบนสภาวะของความทุกข์เนี่ยแน่นอนว่าเขาไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎข้อแรกของผมในการที่ทำงานกับผู้คนคือ1เราห้าม
ค่ะ
disconnect จากเขาเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรมีอะไรเข้ามาก็แล้วแต่เราห้าม disconnect กับเขาเพราะว่าถ้าเรา disconnect ปุ๊บเขาก็ยิ่งห่างกับเราเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยจะไม่เคย disconnect กับทีมงานกับ staff กับพนักงานหรือแม้แต่กับสมาชิกเพราะผมเชื่อว่าการ connection มันนำมาสู่ธุรกิจที่สามารถพัฒนาต่อยอดได้
คุณแม็กเนี่ยบทบาทหน้าที่สำคัญเลยในการบริหารคือการออกแบบหรือว่าพัฒนาคอร์สต่างๆในการพัฒนานักธุรกิจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะตามมาคือเจอเคสเยอะมาก ทำไมคนนี้สำเร็จ ทำไมคนนี้ล้มเหลว ทั้งที่อาจจะเข้าระบบเหมือนกัน
กฎข้อแรกในการที่คุณจะประสบความสำเร็จเนาะในธุรกิจเครือข่ายสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยข้อแรกเลยครับคือการตัดสินใจครับการตัดสินใจผมมีอยู่3ระดับครับระดับที่1คือตัดสินใจด้วยคำพูดซึ่งมันเป็นการตัดสินใจขั้นที่1สำหรับผมมันถือว่าเป็นการตัดสินใจที่แบบยังไม่ได้เป็นการตัดสินใจแบบจริงจังการตัดสินใจข้อที่2ครับคือการตัดสินใจด้วยอารมณ์ความรู้สึกร่วมเข้าไปด้วยสมมุติเราจะทำสิ่งสิ่งนี้แล้วเรามีอารมณ์ความรู้สึกร่วมเข้าไปว่าแบบฉันต้องทำจริงๆนะฉันตอนนั้นคือมันต้องอารมณ์ร่วมเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยครับนี่คือการตัดสินใจด้วยอารมณ์และความรู้สึกมันก็จะมีผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็มากยิ่งขึ้นมีแรงขับเคลื่อนที่มากกว่าการตัดสินใจแบบอย่างแรกนะครับทีนี้เนี่ยการตัดสินใจที่จะให้
ค่ะ
effective หรือว่ามีผลลัพธ์มากที่สุดคือการตัดสินใจระดับที่3ก็คือการตัดสินใจด้วยจิตวิญญาณนั่นแปลว่าถ้าคุณมีการตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจด้วยจิตวิญญาณของคุณเนี่ยนั่นแปลว่ามันไม่มีทางถอยกลับเหมือนกับวันนี้ถ้าเราจะเดินข้ามสะพานหรือเราก็ต้องสร้างสะพานข้ามไปเนาะก็เปรียบเสมือนกันวันนี้คนที่กำลังจะเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายนั้นเขาก็เดินข้ามสะพานมาแล้วตัดสินใจแล้วว่าอาชีพของเราคือธุรกิจเครือข่ายเราจะทำอาชีพนี้อาชีพเดียวอาชีพหลักแล้วจะไม่มีถอยจะเดินหน้าจนกว่าจะถึงจุดที่มันสูงที่สุดอันนี้คือการตัดสินใจแบบจิตวิญญาณไม่ได้มีทางให้เดินย้อนกลับไปแล้วจากประสบการณ์ผมคนที่ผมเห็นตัดสินใจแบบนี้เขาสามารถมีเส้นทางในธุรกิจเครือข่ายที่สวยงามมากๆในการที่คนหนึ่งคนจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างแรกที่ต้องมาก่อนวิธีการมาก่อนเครื่องมือมาก่อนระบบคือการตัดสินใจของตัวเขาเองว่าคุณตัดสินใจอยู่ที่ระดับไหนถ้าคุณตัดสินใจระดับที่3ด้านจิตวิญญาณเนี่ยมันจะมีภาษาอังกฤษเขาบอกอยู่ประโยคนึงว่า
ค่ะ
I will do whatever it takes แปลว่าเราจะยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้เป้าหมายนั้นมาไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม
คุณแม็กมีเทคนิคการวางเป้าหมายไว้อย่างไรครับแล้วการก้าวไปให้ถึงเป้าหมายเนี่ยเราต้องทำอย่างไรอะครับ
ผมชอบหัวข้อนี้มากเลยนะเพราะว่าเป็น pain point แล้วก็เป็นหัวข้อที่หลายๆคนมองข้ามและไม่เข้าใจคำว่าตั้งเป้าหมายเนี่ย mass มากๆถามว่าการมีเป้าหมายดีไหมดีควรมีไหมควรทุกคนคงมีเป้าหมายในการทำงานในการใช้ชีวิตในวิสัยทัศน์ในชีวิตของตัวเองอยู่แล้วแต่การโฟกัสที่เป้าหมายมากจนเกินไปอันนี้เป็นข้อที่หลายคนไม่รู้ว่ามันคือหลุมพรางคนส่วนใหญ่โฟกัสที่ goal goal คือเป้าหมายแต่ไม่โฟกัสที่ growth growth คือการเติบโตคำถามผมคือว่าถ้าวันนี้คุณไม่ได้มาโฟกัส growth หรือว่าการเติบโตหรือพัฒนาในแต่ละวันเนี่ยแล้วคุณจะไปถึง goal ที่คุณตั้งไว้ได้ยังไงอะผมรู้ไหมว่าผมมีเป้าหมายอะไรบ้างผมรู้และผมแปะมันไว้ใน vision board ของผมแต่สิ่งที่ผมโฟกัสในแต่ละวันว่าวันนี้ผมมีการเติบโตพัฒนาอะไรบ้างผมได้ทำสิ่งใหม่ๆอะไรบ้างผมมีแนวคิดไอเดียใหม่ๆอะไรบ้างผมขยับเข้าใกล้เป้าหมายแต่ละวันยังไงได้บ้างผมโฟกัสอย่างนี้ในแต่ละวันเราทำอะไรบ้างมันไม่ทำให้เขาไปถึงเป้าหมายและนี่คือปัญหาที่ทำไมทุกปีคนถึงแบบเปลี่ยนเป้าตลอด
คนที่จะสำเร็จได้เนี่ยคุณแม็กเคยบอกว่าจะต้องมีคำว่า win from within มันคืออะไร
มันแปลว่าเริ่มต้นชัยชนะจากข้างในความสำเร็จก็มีทั้งความสำเร็จภายนอกแล้วก็ความสำเร็จภายในคนส่วนใหญ่โฟกัสที่ความสำเร็จภายนอกบ้านแหวนสิ่งของที่มันจับต้องได้เงินทองรถหน้าที่การงานนะครับคือพวกนี้มันคือความสำเร็จภายนอกนั้นเลยถ้าวันนี้การที่คุณจะได้สิ่งเหล่านี้มาเนี่ยถ้าคุณไม่เริ่มต้นจากข้างในมันจะได้มาไหมคำตอบคือไม่ได้เพราะว่าการที่คุณจะได้บ้านรถหน้าที่การงานที่ดีสิ่งที่คุณอยากได้มันเกิดจากภายในการตัดสินใจมาก่อนเลยความเชื่อคุณมีหรือเปล่าความศรัทธาคุณมีหรือเปล่าความมุ่งมั่นความตั้งใจวินัยคุณมีหรือเปล่าโลกภายในคุณบอกว่าอะไรภาษาที่คุณพูดกับตัวเองคุณพูดว่าอะไรบ้างเสียงในหัวของคุณที่คุณพูดกับตัวเองคุณพูดว่าอะไรบ้างคุณเจอปัญหาแล้วคุณพูดยังไงคุณเจอปัญหาแล้วคุณหนีหรือเปล่าคุณท้อหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งภายในหมดเลยเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่มันมีพลังมหาศาลมากๆสิ่งที่มองไม่เห็นมันมีพลังมากกว่าสิ่งที่เห็นเสมอผมขออนุญาตยกตัวอย่างวันนี้ถ้าผมปลูกต้นส้มเนาะสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือผลส้มกับต้นส้มที่สวยงามลำต้นที่สวยงามใบที่สวยงามแล้วก็ผลส้มที่ใหญ่แล้วก็สวยงามน่ากินมันเปรียบเสมือน
ค่ะ
external แต่ผมถามว่าอะไรที่ทำให้เกิดผลส้มที่สวยงามแบบนี้ได้มันก็เกิดจากรากถูกต้องไหมครับที่รากได้รับการดูแลรักษายังไงเกิดมาเป็นผลิตผลถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยไม่บำรุงไม่รดน้ำผลส้มก็ไม่สวยงามหรืออาจจะไม่เกิดเลยก็ได้แต่ถ้าวันนี้เราใส่ปุ๋ยดูแลมันอย่างดีรากที่มันอยู่ใต้ดินรากเรามองไม่เห็นนะเช่นเดียวกันกับความสำเร็จครับมันต้องเริ่มจากข้างในทุกอย่างเลยวินัยกับตัวเองคุณมีแค่ไหนความต่อเนื่องในการทำมันเริ่มต้นชัยชนะจากภายในครับถ้าวันนี้ภายในคุณแข็งแกร่งพอคุณจะสามารถ ผ่านพ้นทุกสถานการณ์ภายนอกได้หมดเลยสถานการณ์ภายนอกจะทำอะไรคุณไม่ได้เลยความเชื่อคำพูดภาษาพูดกับตัวเองคุณพูดว่ายังไงบ้างสิ่งนี้จะเป็นตัวกำหนด outcome หรือผลลัพธ์ในการทำธุรกิจของคุณและเป้าหมายของคุณ
อยากให้คุณแม็กยกตัวอย่าง WIN From Within นะครับ
ย้อนกลับไปเล่าถึงประสบการณ์ก่อนเพราะว่าอดีตเนี่ยผมเคยเป็นนักกีฬาเทนนิสเนาะก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่า
อืม
มันก็มีบางสิ่งที่เป็นประสบการณ์สอนผมทุกวันนี้นะแล้วผมก็มา adapt ใช้ในการทำธุรกิจแต่ว่าการที่ผมไม่สามารถก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งได้เนี่ยเพราะว่าผมติดปัญหาคือตรงนี้และนี่เป็นเหตุผลที่ผมเอา WIN From Within มาใช้ในการทำธุรกิจนะครับ
ครับ
คือที่ผ่านมาในการเป็นนักเทนนิสเนี่ยผมมีศักยภาพพร้อมทุกอย่างในการก้าวขึ้นไปเป็น
อืม
top 100ของโลกแต่อะไรมาหยุดผมไว้รู้ไหมฮะเสียงข้างในหัวผมคือสิ่งที่ผมพูดกับตัวเองผมจำได้แม่นเลยว่าเวลาผมตีเสียตีโฟร์แฮนด์ตีเสิร์ฟเสียหรือว่าตีเสียแต้มลูกนึงเนี่ยผมบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยทำไมโฟร์แฮนด์ห่วยเฮ้ยทำไมโฟร์แฮนด์ติดเน็ตเฮ้ยทำไมโฟร์แฮนด์เราไม่ดีเนี่ยคือสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมพูดกับตัวเองในหัวผมย้อนกลับไปเนี่ยคิดว่าเป็นโฟร์แฮนด์ผมจะเป็นยังไงอะในเมื่อผมพูดกับตัวเองว่าโฟร์แฮนด์ไม่ดีแล้วมันจะตีโฟร์แฮนด์ได้ยังไงอะสุดท้ายผมก็ไม่สามารถไปต่อได้ก็ต้องยกเส้นออกมาย้อนกลับไปที่
ครับ
WIN From Within เมื่อกี้คือบอกว่ามันสำคัญมากๆนะว่าภาษาที่คุณพูดกับตัวเองความคิดแล้วก็ความเชื่อเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมเราคิดยังไงเราทำแบบนั้นเรามีอารมณ์สภาวะแบบไหนเราทำแบบนั้นคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้เนี่ยเวลาตัดสินใจทำอะไรบางอย่างมันขึ้นอยู่กับสภาวะมันขึ้นอยู่กับความคิดผลลัพธ์ที่ทำมันเป็นภาพสะท้อนของความคิดในหัวของคุณสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยนะครับผมใช้คำนี้กับตัวเองในการที่ผมสร้างโปรแกรม 21 Max ขึ้นมาซึ่งมันเป็นโปรแกรมที่เราต้องเลือกนิสัยบางอย่างการที่เราจะไปถึงเป้าหมายได้อะมันขึ้นอยู่กับการเติบโตและพัฒนาในแต่ละวันซึ่งโปรแกรมนี้มันจะทำให้เราโฟกัสในสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละวันคุณทำติดต่อเนื่องกัน21วันแล้วมันจะเริ่มกลายเป็นนิสัยที่คุณเคยชินแล้วคุณชินกับมันแล้วก็คุณก็ค่อยเพิ่มนิสัยใหม่ต่อไปในรอบต่อไปผมใช้โปรแกรมนี้ในทุกวันนี้นะในการที่เราไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ผมใช้โปรแกรม 21 Max ตอนนี้เพราะว่าผมให้ความสำคัญกับ WIN From Within ผมให้ความสำคัญกับโลกภายในผมมากตั้งแต่ผมมาให้ความสำคัญกับโลกภายในของผมเนี่ยภาพสะท้อนที่มันออกมาโลกภายนอกมันก็ดีขึ้นหน้าที่การงานเป้าหมายที่เราอยากได้มันกลายเป็นว่าเราเข้าใกล้มากๆเลยแล้วบางอย่างเราได้มันมาแล้วด้วยนะครับเพราะว่าเราเอาชนะตัวเองได้ที่ผมไม่สามารถต่อยอดความสำเร็จ
อืม
ในการเป็นนักกีฬาได้เพราะผมไม่สามารถเอาชนะตัวเองได้นะไม่ใช่เพราะผมไม่มีฝีมือไม่ใช่เพราะผมไม่มีโอกาสผมมีทุกอย่างแต่ที่ผ่านมาคือผมไม่สามารถเอาชนะตัวเองได้วันนี้ครับเขาบอกว่าคู่ต่อสู้ที่คุณควรจะโฟกัสที่สุดไม่ใช่คู่แข่งคุณคู่ต่อสู้ที่คุณจะต้องไปแข่งด้วยไม่ใช่ใครที่ไหนไม่ใช่คนอื่นแต่เป็นตัวคุณเมื่อวานนี้มีอยู่2คอร์สนะที่ตอนนี้ผมดูแลแล้วก็เตรียมการสอนค่อนข้างหนักนะครับก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Happy Passive รายได้ไร้ขีดจำกัดที่ Happy MPM นะครับคอร์สนี้เนื้อหาคือเราจะสอนให้เขาเนี่ยเปลี่ยนจากการทำงานที่เป็น Active มาเป็น Passive หรือถ้าพูดกันภาษาธุรกิจเข้าใจง่ายคือผมจะเปลี่ยนให้จากคนที่เคยขายอย่างเดียวมาเป็นนักบริหารส่วนเรื่องของ skill set นั้นนะครับผมทำคอร์สนี้คู่กับ President ของเราคือคุณไก่อัศวพงศ์ซึ่งคุณไก่เนี่ยแน่นอนว่าเขามีผลลัพธ์ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายในการสร้าง passive income แล้วก็อยู่ในวงการนี้มานานเพราะฉะนั้นเนี่ยผมได้มอบหมายให้กับเขาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของ skill set คือทักษะและวิธีการสร้าง passive part ของผมคือ mindset และ part ของพี่ไก่คือ
อืม
skill set อีกคอร์สหนึ่งก็คือเป็นคอร์สที่เรามีอยู่แล้วผมแค่จะมาอัปเกรดเวอร์ชันของมันก็คือ Happy Academy นั่นเองโดยที่ผมจะใช้ชื่อว่า Happy Academy Pro ย่อมาจาก Profession ทำไมผมใช้ว่าคำว่า Profession เพราะว่าผมต้องการอัปเดต Happy Academy ให้กลายเป็นโรงเรียนธุรกิจเครือข่ายจริงๆผมตั้งใจที่ทำให้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่สร้างนักธุรกิจเครือข่ายมืออาชีพผมอยากให้ข้อมูลทั้ง mindset และ skill set ที่สมาชิกสามารถใช้ในการทำงานเครือข่ายได้จริงๆครับ
Skill อะไรที่สำคัญมากกับคนยุคนี้ นักธุรกิจเครือข่ายหรือว่าคนทั่วไปด้วยนะคะ ต้องมี skill อะไรถึงจะรอดในยุคนี้
สำหรับผมผมให้อยู่3 skill skill ที่1คือ skill ที่ผมเรียกมันว่า skill ตุ๊กตาล้มลุกถ้านึกภาพตุ๊กตาล้มลุกเนี่ยเราดีดมันล้มเนี่ยมันล้มไหมมันล้มนะแต่มันกลับมาได้เร็วมากเลยจริงไหมผมมองว่าสถานการณ์แบบนี้ทุกคนเนี่ยเจอปัญหาหมดทุกคนล้มหมดนะแต่อยู่ที่ว่าใครมีทักษะในการล้มแล้วกลับมาได้ไวที่สุดคนนั้นได้เปรียบมากในยุคแบบนี้อันที่2ครับทักษะเรื่องของการปรับตัววันนี้สิ่งที่เราคิดว่ามันใช่อีก3เดือนข้างหน้ามันอาจจะไม่ใช่แล้วก็ได้สิ่งที่เราคิดว่าอันนี้มัน
ครับ
work มากนะในยุคแบบนี้อีกเดือนข้างหน้ามันอาจจะไม่ work แล้วนะเพราะฉะนั้นทักษะหนึ่งที่ผมว่าสำคัญมากๆเลยคือทักษะของการปรับตัวทักษะความยืดหยุ่นหรือว่า
ครับ
flexibility โลกเปลี่ยนไปทุกวันครับทุกวินาทีมีเทคนิคมีเครื่องมือมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาบนโลกใบนี้มีแพลตฟอร์มใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาใครไม่ปรับตัวใครยึดติดกับวิธีการเดิมๆใครยึดติดกับ mindset และความคิดเดิมๆที่มันเคย work แล้วฉันเชื่อว่ามันยัง work อยู่อันนี้ผมว่ามันเป็น fixed mindset เพราะฉะนั้นทักษะหนึ่งที่คุณต้องมีนอกเหนือจากที่ล้มแล้วต้องลุกขึ้นมาได้ให้ไวคือทักษะการปรับตัวและทักษะความยืดหยุ่นสำหรับผมระบบที่ดีที่สุดการทำงานที่ดีที่สุดคือระบบที่สามารถเป็น flexibility ได้มันไม่มีอะไรตายตัวครับวันนี้ถ้าคุณเจออะไรแล้วคุณสามารถยืดหยุ่นได้แบบทำอันนี้ก็ได้นะถ้ามานี้ฉันก็ทำได้นะอันนี้เข้ามาฉันก็รับมือได้อันนี้ผมถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญมากๆนะครับสองอย่างนี้ครับ
ค่ะ